เอาละนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Packing Game นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Green Hell นะฮะก็วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วหลังจากที่เราพยายาม ไปหา เดี๋ยวนะ พยายาม <coughs> ไม่ใช่พยายาม หลังจากที่เราหาขึ้นไปยังจุดที่ในแผนที่บอกให้ไปนะครับ ก็ตอนนี้เราไปมาแล้วนะครับ เราไม่มีฮุกนะ เราต้องไปตามหาฮุกก่อน เดี๋ยวผม ดูร่างกายตัวเอง โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะต้องอยู่ที่นี่อีกสักคืนหนึ่งนะครับ เพื่อได้ให้เนื้อมันแห้งนะครับ เพราะว่า จะต้อง เตรียมอาหารในการเดินทางนะครับผม กล้วยยังอยู่ได้อีก1วันนะ5 ชั่วโมง เห็ดพวกนี้ก็กินได้อยู่นะครับ22 ชั่วโมง กินไปก่อน นี่5 ชั่วโมง ไม่น่าพอ อันนี้อยู่ได้4 วันนะครับ เนื้อตากแห้ง ก็ยังไม่ต้องไปนะ เดี๋ยวผมจะหาไม้มา สำรองไว้ก่อน ตอนนี้ ไม้เราเหลือน้อยละ เก็บ โอเค เก็บ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเวลาลงคลิปแล้วมันจะได้แจ้งเตือนนะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ของท่านและทุกการแนะนำนะครับ ขอบคุณจริงๆนะทำให้ผม มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อไปนะครับผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับผม ก็ ถ้าไม่มีทุกคนนะครับผมก็ไม่มีกำลังใจทำต่อบางคนบอกเอ้ยทำไปเลยพี่มันเป็นเสน่ห์แล้วโอเคครับผมจะทำให้จนจบเลยนะฮะผมจะทำให้มันจนจบเลยแล้วก็ เราจะมาดูกันว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะจบยังไงนะครับโอเคผมก็ต้องเสริมไม้ไว้ก่อน อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วตอนนี้เวลา 16 นาฬิกาไอ้ผมนอนก่อนดีกว่า นอนเอาแรง อาจจะเดินทางในตอนกลางคืนนะ ก็ต้องดูกันก่อน นะครับ 2 ทุ่มตื่นสัก3 ทุ่มโอเคฝนตก อ้าวยังไม่สุกอีก ใส่ไม้เข้าไป เพราะกันไอ้นี่ดับ กันไฟดับนะครับก็ ตอนนี้น้ำหนักเราก็ค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้น้ำหนักถามว่าน้ำหนักเยอะไหมเยอะเยอะจริงๆก็นอนไปจนถึงเช้า อยากให้เนื้อมันสุกไวๆนะครับก็ ต่อไปตอนนี้ถามว่าของผมครบไหมของผมครบนะ ของผมครบเลยแหละคือ แป๊บหนึ่ง ของผมครบเลยแหละครับ ครบในที่นี้หมายถึงว่า ครบพอที่จะเดินทางต่อได้แล้วนะครับ ใส่ไปเข้าไปก่อน ในส่วนของน้ำ กันลงกะลาครบหมดแล้วธนู โอเคธนูเรียบร้อย ก็เก็บไปก่อน ฝนตก เนื้อตากแห้งสุกไปแล้ว3อัน อันนี้น่าจะนอนต่ออีกสักหน่อยเนี่ยโอ้โห เพียบ กินในส่วนของที่มันไอ้นี่ก่อนนะครับ ใกล้จะเน่า เนื้อนี่หนักพอสมควรเลยนะเอาจริง นอนต่ออีกสักหน่อยนึง ให้มันสักเที่ยง9 โมง8 โมงโอเคตื่นมาแล้ว เรียบร้อยฮะ โอเค มันใกล้จะสุกแล้วอะ มันใกล้จะสุกแล้วอีกนิดนึงได้ไหมอีกนิดนึง เดี๋ยว เสียงมะพร้าวตกน้ำ โอเคครับตื่นขึ้นมาฝนตกอีกเช่นเคย มันไม่น่าจะสุกแล้วแหละผมมองว่า ตอนนี้ดู ต้องการกินน้ำนะต้องการน้ำ โอเคครับ ต้องการน้ำได้เดี๋ยวกินน้ำเสร็จเราจะไปกันแล้ว ตอนนี้ของที่ผมมีก็มีธนูนู่นนี่นั่น ก็ถือว่าโอเค ผมจะทำทอสดีกว่า เอาไว้ใช้ในตอนกลางคืนนะ เพราะว่า ตอนกลางคืนเราจะเดินทางนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอคุยกับมีอาก่อนดีกว่า
Mia, just before the accident, you called me in the middle of the night.
เมีย เกิดอุบัติเหตุคุณเรียกผมกลางดึกเกิดอะไร ขึ้น
What happened?
ฉัน
My lamp went out.
โคมไฟ ฉันดับ
I panicked.
ฉันเลยลนลาน โอเค
All right,
โอเค
if you say so.
ถ้าอย่างนั้น แค่นี้ล่ะ ผมเห็น
Saw a strange rock covered with tribal paintings.
หินแปลก
You think you could translate them for me?
ๆมีภาพวาดชนเผ่าคุณคิดยังไง
Do you remember what was on it?
จำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
Two men, one black and one blue with a stone between them.
ผู้ชายสองคน คนหนึ่งสีดำคนหนึ่งสีน้ำเงิน มีคำ จารึกไหม
Were there any inscriptions?
จำไม่ได้ ป่ะ
Ah, shit, I don't remember.
มีเปล่าวะ
I'll let you know when I get back there.
เฮ้ย เดี๋ยวจะกลับไปที่นั่นนะครับ แล้วก็
Mia, before you called, I
ฉันดื่มยาอายาวัสกาเข้าไป
drank ayahuasca.
มันช่วยให้ผมจำวันแรกๆที่เรามาถึงที่
It helped me remember our first days here.
นี่ ตอนคุณไปที่หมู่บ้าน
When you went to the village.
ว่าไงนะ
What? Jake,
เจ๊ก
don't ever do that again.
อย่าทำอย่างนั้นอีกนะ
It's dangerous.
มันอันตราย
Besides, not all you see under its influence is true.
และสิ่งที่ คุณเห็นเพราะ ฤทธิ์ยาไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดด้วย
But did you get to the village by boat?
แต่คุณไปถึงหมู่บ้าน ที่มีเลยใช่ไหม
Yes.
มี
And you did take part in the ritual.
และเขาไปร่วมพิธีกรรม
That doesn't change anything.
มันไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยนไปนะ ฉันกลัวสิ่งที่คุณอาจจะเห็นนะ
I'm afraid of what you might see. Just
รีบกลับมาหาฉัน เถอะ
come back to me. Please.
ทิ้งอดีตข้างหลัง
Let's leave the past behind.
มันไม่ได้ทำให้อะไรอ้าวผมจะอ่าน
I'm trying to, but I need to know what happened.
อีกรอบทำไม ผมพยายาม อยู่ แต่ผมต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
Mia.
เมีย
Mia? Mia, how are you feeling?
ต้องถามก่อน
It's been days.
เมีย เป็นไง บ้างผ่านมาหลายวันแล้วทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
Is everything okay?
Yeah,
ดีค่ะ
I'm a little dizzy, that's all.
ฉันแค่หิวนิด หน่อยเอง อ๋อมึนหัว
Probably just tired.
เครียดไม่ได้ ใส่แว่นตา
Why don't you get some rest?
คุณ ฉันเพิ่ง
I just remembered that time
นึกถึงตอนที่เราบินไป เที่ยว
when we flew out for the weekend to the Bahamas.
บาฮามาสกันช่วงสุดสัปดาห์จำได้ไหม
Do you remember?
ตั้งสติไว้
Stay focused. That doesn't help us right now.
ได้ไม่ช่วยอะไรเราเลย ไม่
Nothing makes sense anymore.
มีอะไรมีเหตุผลแล้วล่ะ ทุกอย่างหมดสิ้นแล้ว
Everything's lost. There is no one left.
ไม่มีใครเหลือ แล้ว เฮ้ย
Don't say that. Don't give up.
อย่าพูดอย่างนั้นสิอย่ายอมแพ้นะตั้งสติไว้
Stay focused. Everything will be fine. You'll see.
ทุกอย่างจะเรียบร้อยเดี๋ยวคุณก็รู้
If you believe it,
ถ้าคุณเชื่อแบบนั้น
then so do I.
ฉันก็จะเชื่อค่ะ เอาละครับเกิดอะไรขึ้นกับมีอาวะมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ กินน้ำไปก่อน สำรวจร่างกายแป๊บมันขึ้นแบบ มันมีอะไร ปิงปะไม่ใช่ ปิง คือยังไม่ได้ลงน้ำเลยอะมาไงวะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงจะสุกละตอนนี้ผมคงต้อง กินอะไรไปก่อน พวกนี้มันไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะ แล้วก็ในส่วนของอย่างอื่น ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเค ดับแล้วนะครับก็เก็บพวกนี้ไปก่อน พวกนี้มันเอาไป ทำยาได้นะจริงๆอ่ะพวกขี้เถ้า เห็นไหม เอาไว้แบบดูดซับหนองพวกนี้ ส่วนใหญ่เราจะพกยานะครับ ยาเนี่ยสำคัญมากเลย ผมคงต้องกินไปก่อนละหนึ่งอันแล้วก็กินกล้วยเข้าไป โอเคฮะเราจะเดินทางไปยัง จุดที่ เราไปตอนแรกที่มันมีไอ้อะไรนะ หินปะที่เด็กมันเดินไปอ่ะ ผมจะต้องใช้ หอกเพราะว่าในป่าใหญ่นี้มีอะไรอะไรตั้งมากมายเดี๋ยวนะ <laughs> ต้องคาบไว้ เจอก็ต้องคาบไว้ เก็บไว้ มีดีกว่าไม่มีนะครับ มีดีกว่าไม่มี มีให้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี อย่างนี้ดีกว่า โอเค ไปครับผม ออกเดินทาง ออกเดินทาง หนอนจริงๆหนอนเนี่ยกินได้นะแต่ว่ากินแล้วมันจะลดค่าพลัง ค่าสภาพจิตใจนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปตรงไหนนะแป๊บนึง โอเค เราเดินทางไปกันต่อ ไม่น่าจะมีอะไรนะ สิ่งที่ต้องระวังครับงูอย่างแรกเลย
Mia,
อ่ะ
the rock I mentioned earlier is gone now.
เมีย ก้อนหินที่ผมพูดถึง ตอนแรกอ่ะ
I don't know what happened.
มันหายไปแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
Are you certain
แน่ใจนะ
you're in the right spot?
ว่าเป็นที่เดิม ใช
Yes, I'm positive.
่ ผมแน่ใจ โอเค
Okay.
ฉันรู้
I
ฉันไม่รู้จะพูดอะไร
am lost for words.
เอ้า
<sighs> Well, regardless,
ยังไงซะตอนนี้ผมก็หาทางผ่านไปได้แล้วผมจะติดต่อไปถ้าเจออะไรนะ
now I can get through here. I'll contact you if I find anything.
Just be careful.
แย่ระวังตัวด้วย เมียก็เป็นห่วงเรา นะครับ
I better not be going crazy.
คือ ผมก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรฮะเพราะว่าผมเล่น co-op มาแล้วเพราะนั้นผมก็เล่น ผมก็จำเส้นทางได้นะครับ เราจะไปบ้านโคเคนกัน สำหรับใครที่เล่น ในส่วนของ co-op ชำนาญนะพอมาเล่นในเรื่องก็สบายๆแล้วเราก็จะรู้ว่าจุดไหนไปจุดไหนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทอสเนี่ยถ้าจุดแล้วมันโดนไฟแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆโปรตีนต้องกินผ่าน พวกนี้โอเคมีอีกไหมมี นี่ฮะกินเข้าไป โอเค หมู ตอนนี้เรายัง ไม่ ต้องยุ่งอะไรกับมันนะครับ นี่ <coughs> เกิดอะไรขึ้นกับเราข้างหน้าตัวอะไรอ๋อ ตัวกินมดชะมด ชะมดชะม้อยชอยตาเอ้า ยืนอยู่เฉยๆด้วยเอ้ยผมเจอแล้วว่ะ ผมเจอสิ่งที่ผมต้องการละ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผิดอันผิดอัน โอเค ผมเจอสิ่งที่ผมต้องการละ ผมจะเอา อันนี้ทิ้งแล้วใช้ อันนี้แทน ใช้อันนี้แทนนะครับ ทำธนูเพราะว่ามันจะดีกว่า ไม่กลัวเลยเหรอไม่กลัวโดนยิงเลยเหรอ แล้วก็เอานี้ทิ้งนะครับแล้วก็ หยิบขึ้นมาเพราะว่าหอกไม้ไผ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แข็งแรง อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถที่จะ ไอ้นี่ได้ นี่ฮะเราเจอบ้านโคเคนแล้ว เพราะถ้าเป็นโหมด co-op เนี่ยบ้านโคเคนจะเป็นจุดที่ มี เขาเรียกว่า มีแผนที่
Mia,
เมีย
I found something. Some buildings.
ผมเจออะไรบางอย่างแหละสิ่งก่อสร้าง
Building in the jungle.
สิ่งก่อสร้างเหรอ ในป่าเนี่ยนะ
What kind of building?
สิ่งก่อสร้างแบบไหนอะ
I don't know yet.
ยัง ไม่รู้
Give me a moment.
ขอเวลาแป๊บนะ ก็มาดูครับอะไรอะโอเค กินไปก่อน พวกนี้มันเพิ่ม โอ้เพิ่มเยอะอยู่ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยเสียงเพลงว่ะ เฮ้ยเสียงเพลงก็มาโหล อะไรอะอันนี้อะไรสมุดบันทึก เก็บแล้วใบไม้20ถุงถุงละ10กิโลกรัมทำยาได้วันละ200กิโลกรัมบรรจุพร้อมส่ง200กิโลกรัม สัปดาห์ที่8การส่งน้ำมันเบนซินและสารเคมีทำยาได้วันละ200กิโลกรัมบรรจุพร้อมส่ง300กิโลกรัม ในกล่อง5กิโลกรัมสัปดาห์ที่21คนงานบางส่วนล้มป่วยเก็บแล้ว20ถุงถุงละ10กิโลกรัมทำได้เพียง150บรรจุพร้อมส่ง100กิโลกรัม ในกล่อง5กิโลกรัมสัปดาห์ที่22ทุกคนแทบล้มป่วยเก็บได้แค่3ถุงผลผลิตประจำวัน50กิโลกรัมพร้อมส่ง70สัปดาห์ที่23ทีมงานส่วนใหญ่ตายแล้วเฮ้ย ไม่มีใบผลผลิตประจำวัน20สัปดาห์26อ้าว คนงานใหม่เก็บอ๋อ มันต้องเกี่ยวอะไรกับ โรงงานพวกนี้แน่นอนชุดปฐมพยาบาล ต้องใช้เดี๋ยวเกินยังวะยังไม่เกิน ยาแก้ปวดผมจะต้องเก็บไว้เปิดกระเป๋ามันฝรั่งทอด ลูกกวาด อะไรอะมีดกระดูกผมมีแล้ว โอเค มาเตอุสกลุ่ม2มันต้องเป็นเกี่ยวกับสูตรผสมยาครับแต่ว่าเราไม่จำเป็น พวกเลพวกยาแก้ปวดพวกเนื้อพวกนี้ก็ กินไปก่อน แล้วก็ กินไป พยายามทำตัวเองไม่ให้ ไอ้นี่นะไม่ให้หนัก แต่มันทำไม่ได้ เพราะเราเป็นคน <laughs> โลภมากโอเค อ๋อ
Those buildings I mentioned look like they're abandoned.
สิ่งก่อสร้างที่ผมพูดถึงเหมือนจะถูกทิ้ง ร้างอาจเป็นโรงงานยาเสพติดก็ได้
Drug factory, maybe?
Wait, wait, what?
ว่าไงนะ
A drug factory?
โรงงานยาเสพติด
Here?
ที่เนี่ยนะ คุณแน่ใจ
Are you sure there's no one in there?
นะ ว่าข้างในไม่มีคนอยู่
Well, it does look like it was used recently.
ดูเหมือนจะ มีคนเพิ่งใช้ไม่นาน
Please be careful.
ระวังตัวด้วยนะอาจมีใครกลับมาตอนนี้
Someone might return at any moment.
ก็ได้ โอเค
They even have a microwave here.
เกี่ยวกับแก๊ง มีไมโครเวฟเราเห็น ไมโครเวฟตะกี้ละ
In the middle of the jungle?
กลางป่าเนี่ยนะ
What for?
ทำอะไรอ่ะ
I think they used it to dry out the drugs.
ผมว่าพวกนั้น ใช้อบยาแห้งขั้นตอนหนึ่ง
It's one of the steps in manufacturing narcotics.
การผลิตยาเสพติด
Right.
มันไม่ใช่ใบกัญชานะมันคือใบ
Anything you can use?
อะไรไม่รู้
<laughs> What?
ว่าไงนะ
I don't want to get high out in the middle of the jungle.
ผมไม่อยากเมายาอยู่กลางป่าหรอก
Jake,
เจคะ
I meant
ฉัน หมายถึงเครื่องมือ
tools and such.
อะไรต่ออะไร
No.
ไม่มี
Too bad.
น่าเสียดายจัง เอ้า แค่นี้ มี ตาสัญลักษณ์อยู่บน
They even have logos on the packages.
ห่อด้วย
These guys aren't messing around.
คนพวกนี้ไม่ใช่เล่นๆเลย นะ
This was a professional operation.
มีปฏิบัติการแบบมืออาชีพ
I can't believe
ฉันไม่ เชื่อ ไม่อยากจะเชื่อเลย
that's what you're doing right now.
ว่าคุณทำเรื่องแบบนี้อยู่
It's funny they picked a snowman.
ตลกดี <laughs> พวกเขาเลือกตุ๊กตา ทำไมคะ
Why?
Well, there's no snow in the Amazonia jungle.
เพราะ ในป่าอเมซอนไม่มีหิมะไง <laughs> ไม่ตลกเลย
It's not
คุณกำลังเสียแบตไปเปล่าๆ
funny. You're just wasting the batteries.
เมียดุจังวะ จะดุอะไรนักหนาเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม เราจะต้องเดินไป จุดนี้ อ๋อ ตกใจ เวลาผมได้ยินเสียงป่าสัตว์ป่าเดินอ่ะ ผมไม่ขนลุกเว้ย คือเหมือนมันเป็นเสียงเหมือนตีนเสือ เอาจริง เก็บ จริงๆไม่ต้องเก็บก็ได้นะ คือของเรามีโคตรเยอะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแถวนี้ สัน สัน สันไปดิ สันไปดิ ขว้างหน้าสันอ่ะ เดี๋ยวก่อน โอเคฮะ มันใกล้จะมืดแล้ว พูดถึงมันก็จะมืดแล้ว ผมมองว่า ตรงนี้น่าจะ สร้างที่พักหรือที่นอน ให้เราได้นะครับ ผมสร้างที่พักแล้วก็ เซฟตรงนี้เลยดีไหม หรือว่า เราจะไปต่อ มันจะ 20 นาทีแล้ว <coughs> เดี๋ยวมันจะนานเกินไป ผมสร้างที่พักตรงนี้ได้เลย ผมสร้างที่พักตรงนี้เลยดีกว่า มันจะได้แบบ เรามีที่เซฟแล้วเราจะได้อุ่นใจสบายใจ ใช่ไหม อันนี้มันเป็นที่นอนเฉยๆ มันเซฟไม่ได้ งั้นเราก็ต้องสร้างตรงนี้ ฝนจะตกละ ตกบ่อยจังเลยฝนเนี่ย โอเค เพราะว่า <coughs> เราสร้างที่พักตรงเนี้ย มันจะได้เป็นที่เซฟ แล้วมันทำให้แบบเราปลอดภัยด้วยครับ เพราะเรารู้สึกว่ามัน อยู่ตรงที่ที่แบบ ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้ หินนี่ใช้ได้ดีนะ ผมยอมรับเลยว่าหินน่ะมันใช้ได้ดีมาก หินอัคนีอ่ะ โอเค เราจะเซฟกันตรงนี้ก่อน <coughs> โอเค สร้างแบบลวกๆแหละเพราะว่าผมจะใช้แค่มันเป็นทางผ่านเฉยๆ นะครับ สิ่งที่เราต้องตามหาคือ ฮุก ก็คือเชือกนะครับเชือกปีนเขา โอเค ผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องหรอกเอ้ยรู้สิ <laughs> ผมพูดอะไรของผมเนี่ย หมายถึงว่าผมก็รู้นะครับว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงแต่ว่าอยากถ่ายทอดก็เดี๋ยวก็ ต่อยาวไปเลยกะว่าจะทำให้เสร็จคลิปเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตัดทำเป็น part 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 แล้วก็ค่อยๆลงโอเคไหม โอเคฮะ เอาเป็นว่าเรา พอกันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปเพราะว่าผมกะไว้ไม่น่าจะเกิน20นาทีนะเนื่องจากว่า มันกำลังพอดีพอดีนะ โอเค ก็สำหรับ part นี้ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นมากมายครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม